แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ เปิดรอบใหม่ไม่จำกัดใช้บัตรประชาชนแทน รายได้ครัวเรือนไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ อัปเดตล่าสุด 21 พฤศจิกายน 2564 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพิ่มเงื่อนไขใหม่ รายได้ครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาท โฆษกรัฐบาลเผยคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่มอบเป็นของขวัญปีใหม่นะคะล่าสุดเพจเราชนะแจ้งความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน การลงทะเบียนและใช้งานรุ่นใหม่นี้จะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเพิ่มเงื่อนไขใหม่หลักเกณฑ์รายได้ครอบครัวละไม่เกิน 200,000 บาท ลงใหม่ทุกคนไม่จำกัดจำนวนเพิ่มจุดลงทะเบียนทั่วถึงทุกคนลุ้นเปิดลงทะเบียนเป็นของขวัญปีใหม่ภายในปีนี้ หากได้บัตรคนจนจะได้อะไรบ้างวงเงินซื้อสินค้าทุกเดือนค่ารถโดยสารบขส.รถไฟ BTS MRT ขสมก.ทุกเดือน ค่าก๊าซหุงต้มค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ติดตามสถานการณ์ประจำวันเพื่อควบคุมราคาสินค้าและสั่งการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดมีนโยบายในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในทุกมิติในส่วนของผู้มีรายได้น้อยได้สั่งให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึงความคืบหน้าที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม มีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการใช้จ่ายโดยมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่โดยวางแผนตั้งจุดรับลงทะเบียนเนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอาจไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และเพื่อคัดกรองบุคคลที่สมควรได้รับสวัสดิการจากรัฐเพิ่มเติมอย่างแท้จริงซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนในปัจจุบันจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้ด้วย เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ผู้ได้รับสิทธิ์ 15 ล้านคนนอกจากนี้กระทรวงการคลังได้เตรียมจ้างนักศึกษาที่จบใหม่ประมาณ 10,000 คน เพื่อประจำจุดลงทะเบียนทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือผู้มาลงทะเบียน รวมทั้งการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นต้น โดยคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน เป็นการเปิดลงทะเบียนรับทั้งคนใหม่และให้คนเก่าลงทะเบียนเพื่อทบทวนสิทธิ์ จากปัจจุบันที่มีผู้ถือบัตรสวัสดิการอยู่ประมาณ 13.6 ล้านคน ทั้งนี้ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรอง เช่น เพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือน โดยนำรายได้ของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทมาคำนวณด้วย นอกจากนี้จะมีเกณฑ์ทรัพย์สินมาใช้พิจารณาด้วย โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์การลงทะเบียนให้รอบคอบก่อนเสนอ ให้ครม.พิจารณาเพื่อเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง รัฐบาลมีความตั้งใจอยากให้เสร็จภายในปีนี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ นายกรัฐมนตรีพยายามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกกลุ่มมาตลอด ทั้งโครงการคนละครึ่งและร้านอาหารธงฟ้าราคาประหยัด ที่จะสามารถช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในการซื้อของอุปโภค บริโภคในราคาที่ถูกลง และยังได้วางแผนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนให้ทั่วถึง สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบรัดกุม และต้องชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับการเปิดรอบใหม่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนไม่จำกัดใช้บัตรประชาชนแทนรายได้ครัวเรือนไม่เกิน 200,000 บาท อัปเดตล่าสุด 21 พฤศจิกายน 2564 นะคะ